เครื่องยนต์ KTM 390 ครับ ก็วางในหลาย body ตอนนี้เพิ่งมีการแตกซีรีส์ใหม่ขึ้นมาเป็นซีรีส์รถวิบาก แล้วก็รถ motard นะครับ มาพูดถึง KTM สาย motard แล้วก็สาย Enduro กันดีกว่าครับ ก็เครื่องยนต์บล็อก 390 KTM ครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ผมชอบมากเครื่องหนึ่งก็คือ ตั้งแต่ 10 กว่าปีแล้วตอน ออกมาใหม่ๆ ผมก็ยังคิดเลยว่า เอ๊ KTM เขาก็เก่งรถวิบาก เครื่องยนต์ก็มีอยู่แล้วทำไมไม่เอาเครื่องยนต์นี้มาวางในรถ production คือรถที่เราซื้อได้ทั่วไปในราคาที่แบบสมเหตุสมผลครับ มีแต่ตัวเทพแบบหลายๆแสนเลย วันนี้ผ่านมา ถึง Gen 3 แล้วก็ มีสักทีก็จะเป็นเปิดตัวมาล่าสุด ก็จะเป็นถ้าเป็น motard ก็จะ KTM ก็จะตั้งชื่อรุ่นว่า 390 smc R แต่ถ้าเป็นล้อหนาม Enduro ก็จะเป็น 390 Enduro เลยครับ แต่เดี๋ยวมาดูเกริ่นๆกันคร่าวๆก่อน จริงๆไอเนี้ยมันเป็น gen บล็อกเครื่องเป็นบล็อกเครื่อง บล็อกที่ 2 นะครับ มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ก็คือมีการคือเพิ่มชักรวม 4 มิล จริงๆ เครื่องนี้ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็น 373 cc โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะ วางใน body แรก gen แรก แบ่งเป็นการปรับปรุงประมาณตอนนี้ถ้าเป็นการปรับปรุงเนี่ย เป็นการปรับปรุงครั้งใหญ่ เป็น gen ที่ 3 แต่ใน เครื่องบล็อกนี้กับ frame ชุดเก่าครับ ก็จะใช้ 2 gen ก็คือเป็น Duke Gen 1 Duke Gen 2 จะใช้เครื่องและ frame ตัวเดียวกันนะครับ พอมาเป็น gen ที่ 3 เนี่ย frame ก็จะดีไซน์ใหม่หมด แล้วก็เครื่องก็จะมีการยืดชักอีก 4 มิล เดี๋ยวผมเทียบไปดูนะครับ เป็นสิ่งที่ผมสงสัยว่าระหว่าง gen ที่ 2 กับ gen ที่ 3 gen 1 gen 2 มัน frame เดียวกันนะครับ ก็เลย frame main frame เดียวกันก็เลยไม่ได้ เน้นมากมาดู gen 2 กับ gen 3 เลย นี้มาดู gen 2 กับ gen 3 ซึ่งไอตัวนี้ gen 2 อันนี้ gen 3 คือมีการเปลี่ยนครั้งใหญ่ ซึ่งอันนั้นรู้สึกจะไม่ได้ทำคลิปหรือผมจะไม่ได้ คือนานจะไม่รู้ว่าผมทำคลิปไปยังระหว่าง gen 2 gen 3 มีอะไรแตกต่างบ้าง แต่ว่าตอนนี้เราข้ามมองไปข้างหน้าเลยครับ สิ่งที่ต่างกันมากๆ ผมจะเน้นที่ main frame นะ เพราะว่า main frame เป็นหัวใจของรถเลย main frame กับเครื่องยนต์ สิ่งที่แตกต่างก็คือ main frame ดีไซน์ใหม่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ออกมา ผมก็งงว่า ทำไมเขาเปลี่ยนแนวความคิด ในการดีไซน์ใหม่ เพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกต gen ที่ 2 สังเกตดูนะครับ gen ที่ 2 เนี่ย ฝั่งนี้เนี่ย เครื่องยนต์จะห้อยต่ำ แล้วก็จะใช้ท่อจะเลื้อยไปข้างหลังแทน คือเน้นศูนย์ถ่วงที่ต่ำเน้นเป็นรถที่ขี่ดี balance ดี แต่พอเป็น gen ที่ 3 gen ปัจจุบันเนี่ยเขามีการปรับเครื่องยนต์เขายกขึ้นไปสูงเลย เดี๋ยวให้ดูชัดๆตัวเครื่องเนี่ยครับ ยกขึ้นไปสูงเลย จุดหมุนสวิงอาร์มอยู่นี่ กลมๆอยู่นี้ กลมๆคือชุดคลัตช์นะครับ อันนี้ก็ จุดหมุนสวิงอาร์มอยู่นี้ กลมๆอยู่นี้ สังเกตครับ เครื่องยนต์เนี่ย จะถูกยกขึ้นไปแขวนขึ้นไปลึกมากเลย ขึ้นไปสูงมากเลย ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไม KTM เขาเปลี่ยนแนวความคิดในการออกแบบแล้วก็ท่อก็เป็นลอดท้องแทน ผมก็สงสัยเพราะตัวใหม่ยังไม่ขายบ้านเรานะครับ แต่คือใจก็อยากถ้าเมื่ออยากลองขี่จะได้รู้ว่า มันเป็นอย่างที่ผมคิดไหมคือศูนย์ถ่วงมันสูงขึ้น ความ balance ความกระชับอาจจะต่างกัน แต่ตัว gen 3เนี่ย อาจจะเน้นเลี้ยวเน้นพลิกง่ายกว่าเพราะศูนย์ถ่วงสูงมันก็อาจจะพลิกแล้วเร็วกว่า แต่ balance ผมว่าตัว gen ที่ 2 คือ gen ปัจจุบันที่ขายบ้านเรานะครับ น่าจะขี่ดีกว่า เพราะว่าเครื่องอยู่ต่ำศูนย์ถ่วงมันอยู่ต่ำไว้เป็นข้อสังเกตนะครับว่าเขาดีไซน์ใหม่ก็เป็นสิ่งที่สงสัยมา ถึงจุดหนึ่งตอนนี้ก็เฉลยแล้ว คือที่ทำแบบนี้เพราะว่า KTM เขาดีไซน์เผื่อ อันนี้ gen ที่ 3 นะครับ แบบนี้เพราะว่าเขาดีไซน์เผื่อที่จะไปทำ เป็น 390 ในรูปแบบอื่นๆ ซึ่งก็เฉลยมาแล้วก็จะเป็น 390 ทรงรถวิบากกับ motard ทีนี้เราไม่เจาะแล้วไปเจาะวิบาก motard เลย อันนี้เป็น 390 ถ้าเป็นล้อเรียบ จะมีชื่อว่า SMCR นะครับ ก็ แน่นอนตัววิบากตัว motard ก็พื้นฐานเดียวกันต่างกันที่ล้อกับรายละเอียด เล็กน้อยแต่ตัวเฟรม ดีไซน์ทุกอย่างก็จะเหมือนกันนะครับ 2 ตัวนี้ในมุมมองผม ตัว 390 SMCR เป็น motard ที่ดีครับ แต่กลายเป็นว่าถ้า 390 Enduro เป็น Enduro ที่มี จุดที่ต้องสงสัย จุดที่ค้างคาใจคือจุดนี้ผมไปเร็วๆแบบว่าเป็นสรุปก่อน คือจุดนี้ครับ สังเกตดูครับ ตัว SMCR เนี่ยเขาใช้เฟรมเดิม คือใช้เฟรมเดียวกับตัว 390 ที่เป็น Duke เลย แต่ว่าเขาเปลี่ยน ระบบการสะเทือนใหม่ เปลี่ยน swing arm ใหม่ เปลี่ยนโช้คใหม่อะไรเงี้ย ให้มันเป็นทรงวิบาก เปลี่ยน subframe ใหม่ แต่ main frame เดิมกับเครื่องยนต์เดียวกันวางจุดเดียวกัน สิ่งที่น่า กังวลก็คือ ถ้าเป็น motard โอเคเราขี่ทางเรียบมัน ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่พอเป็นวิบากเนี่ยเป็น enduro เนี่ย มันเป็นเฟรมแบบห้อยเครื่อง ห้อยเครื่องก็คือเฟรมอยู่ข้างบนเลย เครื่องก็จะห้อยลงมา ก็จะยึด ห้อยลงมา ข้างล่างจะไม่มีอะไร โดยปกติแล้วรถวิบาก Enduro ทั่วไปครับ มันจะเป็น frame แบบอุ้มเครื่องก็คือ จะมี main frame ด้านบน แล้วจะมีท่อเหล็กอย่างนี้ มาอุ้มอย่างนี้ครับ เครื่องก็อยู่ด้านใน ดังนั้น เวลาเราติด plate ติดอะไรกันกระแทกเนี่ยครับ ตัว frame เนี่ยก็จะช่วยรับแรงด้วย เวลากระแทกหิน ก็เป็นตัว Enduro ของ KTM 390 เนี่ย เป็นระบบ frame หิ้วแบบนี้ มันจะมีอะไรมารับแรง คือถ้าเป็น motard ผมโอเคมันขี่ทางเรียบอยู่แล้ว เราไม่ได้ไปลุยอยู่แล้ว แต่พอเป็น Enduro เนี่ยมันจะมีอะไรมารับซึ่งในรูปเขาตี plate ตีมีคานนะ มีคานมารับ แต่คานเนี้ย มันยันกับอะไร คานนี้น่าจะต่อกับตรงนี้ ต้องรอดู รถจริงเนี่ยว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว plate ทั้งล่างเนี่ยมันใช้อะไรรับ ถ้าเขาเน้นความแข็งแรงแบบลุยได้จริงครับ Enduro มันต้องสามารถลุยระดับหนึ่งแล้วก็มันมีความเสี่ยงในการที่จะใต้ท้องกระแทกนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าขี่ Enduro ก็ ต้องมีบ้าง ซึ่งถ้าเป็นเครื่องหิ้ว frame แบบเนี้ยต้องรอดูคันจริง ซึ่งผมหารูปเปลือยไม่ได้เลย แต่เป็นแค่สิ่งที่น่ากังวลก็คืออันนี้เห็นมันมีคานรับ ซึ่งโดยทั่วไปน่าจะโยงมาอย่างนี้ และตัวนี้เป็นขันน็อตรับ เพื่อมาเป็นรับแรงจาก การแคร้งด้านล่าง แล้วก็ส่งแรงไปที่ main frame นะครับ แต่มันก็ไม่เหมือน frame ที่ออกแบบ มาแบบอุ้มเครื่องที่ผมก็งงว่าไหนๆก็ทำขนาดนี้แล้ว ทำไมไม่ดีไซน์ frame ใหม่ไปเลย แต่ผมเชื่อว่า main line-up ใหญ่เขา ตลาดใหญ่ของ KTM เขาอยู่ที่ตัว Duke กับตัว RC ครับเพราะว่าถ้าเป็น frame แบบเนี้ยมันก็เป็น frame ที่เหมาะกับการทำรถแนวสปอร์ตแนว naked อยู่แล้ว พอตัวนี้เป็นตัว ซีรีส์เสริมเนี่ย ก็ต้องใช้แบบนี้เพื่อจะได้ดีไซน์ frame ทีเดียว แต่เขาก็ยกเครื่องขึ้นสูงแหละ นี่คือข้อกังวลที่ผมกังวลสำหรับ Enduro นะครับ ส่วนในรายละเอียดสเปคอะไรก็เพื่อนคงหาอ่านกันได้ไม่มีอะไรมาก มันก็เป็นเครื่องยนต์พื้นฐานเดิม 390 กว่าซีซีแล้ว เพราะว่ายืดชักจากเดิมมา 4 มิลนะครับ ลูกก็ 89 ชัก 64 ประมาณนี้ เป็นรถที่ มีเครื่องยนต์ที่เหมาะมากที่จะมาทำรถวิบาก motard นะครับ เป็น feeling เครื่องยนต์ ที่น่าขี่ตัวหนึ่ง แต่พอมาในบ้านเราก็ มีเสียงบ่นเรื่อง อะไหล่บางชิ้น แล้วก็ part บางอย่าง part ภายนอกบางอย่างไม่ทนอะไรเงี้ยเรือนไม้น้ำเข้าอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องรอการพิสูจน์ในรุ่นต่อไป ซึ่งไม่รู้ว่า KTM ในบ้านเรา จะยังทำตลาดไหม ซึ่งล่าสุด ตอนนี้อัดคลิปเดือนมกราคม 2525 นะครับ มีคนมารับช่วงแล้ว ซึ่งผมก็ เอาใจช่วย คือเครื่องพวกนี้ขี่สนุก ไม่เน้นความเร็วปลายนะ แต่เป็นรถที่ขี่สนุก ทีนี้พอมาวางใน motard ผมว่ามันเจ๋งมากเลย เขาปรับอะไรบ้าง จาก Duke 390 มาเป็นตัว smc r 390 ก็ปรับอะไรบ้างผมดูในโครงสร้างแล้ว จากข้อมูลที่หามาได้ทั้งหมดที่มีรูปด้วย ก็คือแน่นอนนะเฟรมเดียวกัน เครื่องเดียวกัน คือเหมือนกันเป๊ะ สิ่งที่ปรับก็คือมีการ subframe ใหม่นะครับเพราะเป็นรถ motard มันก็ต้องดีไซน์ใหม่ subframe ใหม่ เอาอธิบายง่ายคือ มีแค่เฟรมแล้วก็เครื่องยนต์เดิม <laughs> ที่เหมือนกันกับ Duke นะครับ แล้วมันก็ มีการปรับใหม่หมดเลย ส่วนโช้คหน้าเนี่ยเดิม ของ Duke ก็จะเป็นยุค 150 ซึ่ง เป็น naked ที่ช่วงยุบเยอะมาก ช่วงยุบเยอะมากๆ ถ้าจะเป็นรถ trail แล้วอะรถวิบากแบบว่าลุยน้อยๆแล้วอะ อันนี้ก็จะช่วงยุบก็จะเพิ่มเป็น 230 มิล เนี่ยช่วงยุบเพิ่มแน่นอน อันนี้ก็ยืดขึ้น เป็น 230 มิลหน้าหลังนะครับ อันนี้ ล้อหลังก็จะเป็น 230 มิลเหมือนกันหรือประมาณ 9 นิ้ว ซึ่งถ้าเป็นใน Duke ก็เหลือ ใน Duke ก็เป็น 150 มิล แน่นอนเพิ่มมาอีกประมาณ 3 นิ้ว มีคนสงสัยว่าแล้วมันจะเป็นเฟรมเดียวกันได้ไง มันแบบนี้ครับ ผมไปจิ้มไปดูมาแล้ว ไปทาบมาแล้ว เดี๋ยวผมทำรูปที่ทาบไปดูแล้วว่าเป็นเฟรมเดียวกันเป๊ะเลย เขาก็แค่เป็นเฟรมเดิมแล้วก็ยืดชักมาแค่นั้น ยืดช่วงยุบแค่นั้นเลย แต่สวยงามเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า ช่วงยุบมันเปลี่ยน โช้คนี้ก็ต้องเปลี่ยนสเปคความยาวใหม่ แล้วก็ ดีไซน์อันเนี้ยมันต้องลงมาเพราะต้องการให้มันมีระยะสวิงมากขึ้น แน่นอนก็ ทำใหม่ แต่คือเชื่อใจได้นะถ้าเป็น motard นี้น่าขี่มาก น่าขี่มาก น่าขี่มาก กับเครื่องยนต์ 40 กว่าแรงม้า dyno อยู่แถวๆวัดล้อหลังนะเมืองนอกวัดอยู่แถว 37 38 37 38 39 แล้วแต่ที่ ซึ่งน่าใช้แรงบิดเปิดแล้วมาเลยอ่ะ น่าใช้ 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 ก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ คลิปนี้ก็อยากจะคุยพูดถึงข่าวคราว KTM เพราะว่าลึกๆก็ชอบดีไซน์เขานะครับ ชอบดีไซน์ แล้วก็ตอนออกใหม่ๆก็เป็นหนึ่งในตัวเลือก แต่พอตอนนี้ตลาดวายไหมเราไม่อยากได้แล้วอะทั้งที่ราคาลงมาแตะจุดที่เราอยากซื้อแล้ว แต่มาตอนตลาดวายไงเราก็ไปเล่นอย่างอื่นไปซื้ออย่างอื่นขี่อย่างอื่นอะไรไปแล้วเราก็คือ ถ้าใช้โดนมันต้องโดนจังๆ ราคาโดน option คุ้มค่าตั้งแต่แรกครับ เราจะได้ตัดใจง่าย อันนี้คือ ตอนแรกก็ตั้งราคาซะแพงเหลือเกิน อันนี้ผ่านไปแล้วช่างมัน ก็ได้ข่าวว่ามีคน รับช่วงแล้ว ตอนนี้ระบายสต็อกกันอยู่ ตอนนี้ได้ข่าวว่าราคาตัว Duke ตัว Gen 2 ดีมากๆ ซึ่งเป็นรุ่นที่ชอบมากๆรุ่นหนึ่งนะครับ แต่ว่า พอผมเชื่อว่าพอหมดสต็อกหรือสต็อกใกล้หมดเนี่ย เขาจะบุกตลาดอีกทีหนึ่งกับผู้นำเข้ารายใหม่ แล้วก็ จะมา ครบเลยทั้ง Duke 390 Gen 3 RC 390 แล้วก็ 390 smc R 390 Enduro ซึ่งแน่นอนผมเทใจไปทาง smc R เป็นล้อเรียบมากกว่า เพราะ Enduro ผมยังกังวลเรื่องใต้ท้องอยู่ ถ้าใครสาย motard คือใครขี่ motard มานานอย่างผมเนี่ย มันชอบเพราะเป็นรถวิบากล้อเรียบอยู่แล้วครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เอาใจช่วย KTM อยากให้อยู่รอดในไทยแล้วก็อารมณ์อะไรก็ให้ราคามันสมเหตุสมผลนิดนึงครับ คลาสนี้น่าขี่มากครับ390ไม่เน้นความเร็วปลาย เน้นท้องเน้นต้นความเร็วปลายมีให้เห็นสัก 150 160 แบบถึงเลยก็โอเคแล้วเพราะขี่ใช้จริงเราขี่110 120อยู่แล้วครับ วันนี้ก็ประมาณนี้พูดถึง KTM เบาๆ ถ้ามีอะไรลึกๆ ก็จะมาอัปเดตกันอีกทีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ